เฮ้ย ที่นี่มันที่จอดรถเหรอวะใครมึงจอดตรงนี้ รอหน่อยนะครับ ช้าแต่ว่า ไอ้เหี้ยเอ้ย ใครสอนมึงจอดรถตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยวมึงโดนกูมึงโดนแน่ เฮ้ย ที่นี่มันที่จอดรถเหรอวะใครมึงจอดตรงนี้
เฮ้ยพ่อคะดูนั่นดิเขามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
ไป เราไปดูกัน
มึงแหกตาดูรถกู รถราคาเป็นล้าน มึงมีปัญญาจ่ายเหรอ กราบรถกู
เฮ้ยพี่ใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆคุยกันทำไมต้องลงไม้ลงมือแบบนี้ด้วยอ่ะ
แล้วพวกมึงมาเสือกอะไรด้วย
เฮ้ยพี่ตาล นั่นมันไอ้เงาไม่ใช่เหรอพี่
เออว่ะ
ทางที่ดีอ่ะ อย่ามายุ่งไปไกลๆ
เงา
พี่ตาล
เกิดอะไรขึ้น
ผมแค่จอดรถไว้เฉยๆพี่เขาก็ขับรถมาชน แถมยังตบหน้าผมอีกครับ
นี่พี่ พี่เป็นคนขับรถผิดเลนเองนะ แล้วยังลงไม้ลงมือกับน้องผมอีก
ใช่น้อง น้องน่ะผิดเต็มๆ แบบนี้น้องต้องรับผิดชอบสิครับ
ใช่หนูว่าพี่ควรจ่ายค่าเสียหายให้น้องเขานะคะ
ได้ยินแล้วใช่ไหม ตอนเนี้ย พี่จะเอายังไงต่อ
ได้ กูจะถือว่าเป็นวันซวยของกูแล้วกัน นี่เงิน10,000คงจะพอกับค่าเสียหายนะ เอาไปซ่อมรถมึงนะ ไอ้กระจอกเอ้ย ขับรถส่งอาหารวันหนึ่งจะได้สักเท่าไหร่กันเชียววะ
เดี๋ยว มึงรวยมากใช่ไหม
แล้วมึงจะทำไม คนมันรวยอ่ะ เข้าใจปะคนมีตังค์อ่ะ ยังไม่เก็บตังค์มึงอีก แล้วก็ใส่หัวไปไอ้กระจอก
พี่
โอเค เงิน10,000เนี่ย มันก็ไม่ใช่น้อย มันก็คุ้มดี พี่ว่าไหม
จะไม่คุ้มได้ไง ตบละหมื่นอ่ะ พี่ว่าคุ้มไหมล่ะ สำหรับไอ้กระจอกเนี่ย มันคงใช้ได้เป็นเดือนเลยแหละ
โอเค มึงไม่ใช่ว่ามันน้อยก็ดีละ
มึงตบกูทำไมวะ
ทำไมเหรอ กูมีเงินไง นี่เงิน100,000กูให้ตบละ20,000เลย
ยังไม่พอพี่
ฝากไว้ก่อน